เพื่อนๆนักลงทุนที่กำลังมองหาตีมการลงทุน คิว สอง สองพันยี่สิบสอง ลองมาฟังคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าในช่วงของ คิว สอง สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ จะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างยากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีประเด็นในเรื่องของเฟดที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วย เพราะว่าเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น นักลงทุนจำเป็นจะต้องหาตีมการลงทุนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ไปเจอของ เอส ซี บี นะครับ เขาก็บอกว่าการลงทุนเนี่ยควรจะเน้นไปยังกลุ่มใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ อันนี้ก็คือ สี่ อุตสาหกรรมที่นักลงทุนควรจะให้ความสนใจเข้าไปศึกษานะครับ ตาม เอส ซี บี ที่เขาได้ทำการประเมินเอาไว้ หนึ่ง เลยนะครับ Healthcare นะฮะ สอง Commerce นะครับ สาม Hotel นะครับ สี่ Energy หากถามความเห็นผมนะ ผมชอบกลุ่ม Commerce เพราะว่า Healthcare Energy ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ากลุ่ม Commerce เนี่ยเขามีหุ้นอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Commerce นะครับ ก็จะดูเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เลยทำให้ง่ายขึ้นนะครับ โดยการจัดเรียงมาเป็น top สิบห้า หุ้นที่มีโมเมนตัมเด่นๆนะ คือเป็นลักษณะของหุ้นที่มันมีความแข็งแกร่งในกลุ่มนะครับ ว่าตัวไหนแกร่งที่สุดก็เรียงมาให้นะครับ แล้วก็ผมทำให้ง่ายขึ้นอีกนะครับ โดยการจัดเรียงแบบกราฟที่ตั้งลำสแกนแบบกราฟแบบกำลังแบบเป็นต้นเทรนนะนะครับ เรียงมาให้ สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างสัก สอง ตัวเนาะนะครับ ก็เตรียมภาพไว้ให้ละนะครับ อ่ะ ตัวแรกก็จะเป็น CFRESH นะครับ ก็จะเห็นกราฟว่ามีสัญญาณบูขึ้นมา แล้วก็จะเป็นโซนสีฟ้า ก็คือบอกได้ว่าเป็นสัญญาณการตั้งลำขึ้นมานะครับ เป็นต้นเทรนนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็น TFG นะครับ สัญญาณบูก็มาเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนฟ้าบอกทิศทางว่ากลับตัวจากขาลงมาแล้วนะฮะ กำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำการบ้านต่อได้นะ สำหรับคนที่ชอบทำการบ้านแบบพวกต้นเทรนนะครับ ก็ยังไงแล้วขอฝากไว้นิดนึงแล้วกัน หากนักลงทุนท่านใดนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง TikTok นี้นะครับของ labhoon นะครับ แล้วก็สามารถ add คิว อาร์ Code นะครับ มาติดต่อทาง ไลน์ กันได้นะ เราก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับ อย่างล่าสุดเลยเนี่ย เราก็จะมีการแจกหุ้นนะครับ ทรงกราฟสวยนะ โดยการ add คิว อาร์ Code แล้วก็พิมพ์คำว่าหุ้นกราฟสวยนะ ก็ระบบก็จะส่งข้อมูลให้นะครับ อ่ะ ก็ฝากกันไว้นิดนึงนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ